สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็มาเจอกันใน Fortune Tiger อีกแล้ว ยังไงก็ใกล้จะหมดปีเสือละ ยังไงต้องขอกลับมาจัดเสืออีกสักรอบหนึ่งละกัน ไปลุยกันเลยในค่ายเก่าเจ้าประจำค่าย PG นั่นเองจ้า bet 5ก่อนแล้วกันเอามา100โอ้โหนึกว่าเปิดแรกจะเข้าเลย เฮ้ย สวย ถึงจะมาแค่แถวเดียวก็ยังสวยอยู่นะ ยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับเนี่ย เหมือนจะดีเพื่อนๆ อุ๊ย อีกแล้ว จัดก้อนโตอีกแล้วเบ็ด5เหมือนทรงวันนี้จะเข้าดีนะ 5:43 น.กระตุกเบ็ดหน่อยละกัน โอ้โห กระตุกเบ็ดปุ๊บบงปั๊บเลยเพื่อน เบ็ด30โอ้โห ไม่เข้า ไม่เข้า เอ้ย ยังเงียบอยู่
Nice.
ไหนเป็น1โอเค เริ่มขยับแล้ว ตอนนี้ขยับแล้วจ้า ขยับแล้วจาก100จะเป็น 1K แล้วตอนนี้ ไม่ติด เข้าเหอะเรียบร้อย เบ็ด30รอบนี้อยู่ไหม จัดไปเต็มๆอุ้ยวายก็มาวายก็มา เหลืออีก2ช่อง โอ้ยเรียบร้อยเหลืออะไรคูณ10เจอแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วนะ เจอแบบนี้ก็ไม่เหลือแล้วนะ เอ้ยยังไงยังไง เล่นเกมมันต้องดูลู่ทางนิดนึง เหมือนถ้าทางมันเหมือนจะมาต้องรีบกระตุกให้ไวนะอย่าช้า แต่ถ้ามันไม่มาก็อย่าเพิ่งรีบเพื่อนๆ ไม่มีอะไรยากเกินใจนะรางวัล super mega bet 30ได้ 3K เป็นไง โอ้โหเหลือๆไปต่อไหม 5K ได้ไหมวันนี้ ลองมาดูกันเวลายังเหลืออยู่เหลือๆเลยนะใช้ไปแค่2นาทีกว่าเอง มาอีกแล้ว1ก้อนโต เฮ้ยน่าจะได้วะกระตุก bet ไป bet 100เลยไม่เคยเสียดายนะเอามาหลักร้อยตอนนี้ bet 100แล้ว เรียบร้อยจบทะลุเป้าแล้วก็อย่าไปต่อเพื่อนๆบอกเลย เมื่อกี้เป้า 5K พอได้ 5K ก็ต้องเลิก เอ้ย ไม่เป็นไร ปั่นจนกว่ามันจะถึง 5K แล้วกัน ถ้ามันลดถึง 5K คือต้องเลิกนะ แต่ถ้ามันบวกก็ไม่ว่ากัน นี่ไง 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 ขอหมื่นว่ะเฮ้ย ขยับเป้าหมายแล้ว ไม่ได้ ใจมันใหญ่ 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 รัวๆรัวๆกระตุกไป สุดท้ายอุ้ยไม่มาว่ะ เข้าอีกก็เป็นเรื่อง เข้าอีกก็เป็นเรื่อง เรียบร้อย พอเลย รอบนี้ต้องเลิกแล้ว คือบอกว่าจะเลิกนี่3รอบแล้วนะ ตั้งแต่ 3K มา 5K ตอนนี้ 10K แล้วนะ น่าจะพอแล้วนะจ๊ะ เอามา100จัดเบ็ด100เลยเป็นไง สุดว่ะ สุดว่ะ นะ นาทีนี้ชัวร์ได้ชัวร์เลยนะ ก็คือต้องที่นี่เท่านั้นนะจ๊ะ อยากรู้ที่ไหนใต้คอมเมนต์แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน แล้วก็อย่าลืมคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงสนุกสนานเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบเด็กอายุต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชมจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบาย จุ๊บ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 